สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูศิรินานิยันตังครูสาวนะคะ ประจำห้องสมุดค่ะ วันนี้ครูสาวจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ อุปกรณ์ของคุณครูก็จะมีแก้วน้ำนะคะ แล้วก็มีสีผสมอาหารนะคะ แล้วก็ ผักกาดค่ะนะคะ แล้วก็กรรไกรนะคะ หลอดในการคนน้ำนะคะ แล้วก็น้ำที่อยู่ในแก้วนะคะ เริ่มแรกเด็กๆนะคะ เทน้ำลงแก้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะนำสีผสมอาหารนะคะอ่าเทลงไปในแก้วใบที่หนึ่งนะคะ อ่า ใบแก้วใบที่สองนะคะ เทลงไปเลยนี่สีเหลืองนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วเด็กๆใช้หลอดนะคะในการคนนะคะ ให้น้ำกับสีนะคะ ให้เข้ากันนะคะ หลอดที่สองคนสีเหลืองใช่ไหมคะ ให้เข้ากัน เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆนำผักกาดนะคะ ที่ใช้ในการทดลองนะคะนำมาตัดที่ก้านผักกาดนะคะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะลูกอ่าเห็นไหมคะ เสร็จแล้วก้านที่หนึ่งให้เด็กๆลงไปในแก้วใบที่หนึ่งนะคะ อ่า ก้านที่สองอ่าเด็กๆเลือกมาแล้วก็ใช้กรรไกรในการตัดนะคะ ไปเลยนะคะ เอ๊จะเกิดอะไรขึ้นนะ เด็กๆคอยสังเกตนะคะ เราจะทิ้งนะคะผักกาดกับน้ำที่ผสมกันไปแล้วนะคะสองชั่วโมงนะคะ เด็กๆแล้วเรากลับมาดูนะคะ ว่าเกิดอะไรบ้างนะคะ หลังจากสองชั่วโมงผ่านไปใช่ไหมคะผักกาดขาวเกิดการเปลี่ยนสีใช่ไหมคะ เด็กๆรู้ไหมว่าเพราะอะไร เพราะผักกาดขาวมีท่อลำเลียงน้ำนะคะ ดูดน้ำจากแก้วน้ำนะคะ เพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของใบนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆลองทดลองด้วยนะคะ รายการทดลองต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ